สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากสนามบินได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วก็กำลังจะลงใต้ ก็เหมือนย้ายบ้านดีๆนะครับ ของเยอะมาก ย้ายบ้านใช่ไหมที่รัก ก็จะไปภูเก็ตนะครับ Destination คือภูเก็ต แต่ระหว่างทางก็จะแวะเที่ยวไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปบางแสน ไปบางแสน
ไปทำอะไรบางแสน
ไปกิน sourdough ค่ะ
Sourdough เหรออยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไป เวลารถเข็นเล็กๆ แบบทุกอย่างเป็น homemade หมดเลย
นี่จะไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับร้าน sourdough กำลังไปกัน ซื้อกี่อัน
เดี๋ยวเพื่อนฝากซื้อไป แดงนะ
แดงพี่
แดงไม่เยอะอะ ได้ไหม
คนต่อคิวเยอะมาก คนเยอะมากนะครับตอนเช้าๆนี่ขนาดตอนเช้า อยู่ติดทะเล บางแสนพอดีนะครับ
ได้ไหมแฮมหนึ่งค่ะ
ชีสหนึ่งจ้า ทั้งหมด4ชิ้นนะคะ 586 บาทจ้า
สแกนนะ
ได้เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเขาสแกนไม่เป็นไร
ลูกค้าชื่ออะไรจ๊ะ
เดี๋ยวเขาสแกน
ชื่อจูออนค่ะ คุณจูออนค่ะ
นี่ได้มาแล้ว sourdough นะครับ เป็นรสอะไรครับ รสอะไร
เบคอน
รสฟอร์จูเนอร์
อ๋อ
รสเบคอน น่ากินมาก มาดูกันนะครับว่า sourdough เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนนะครับ sourdough เนี่ยหลักฐานเก่าสุดเนี่ยอยู่ในอารยธรรมโบราณแถบอียิปต์และเมโสโปเตเมียนะครับราวประมาณ 4-5,000 ปีก่อน เกิดจากการ เอาแป้งและน้ำที่ทิ้งไว้เนี่ยแล้วมันจะเกิดยีสต์ป่าและแบคทีเรียตามธรรมชาติทำให้แป้งเนี่ย ฟูนะครับโดยไม่รู้ตัว ซึ่งโดยปัจจุบันเนี่ยเทคนิคนี้แพร่ไปยังยุโรปโดยเฉพาะฝรั่งเศส อิตาลีและเยอรมนีนะครับ กลายเป็นขนมปังหลักของชาวยุโรปหลายศตวรรษเนื่องจากเก็บได้นานและให้พลังงานสูงนะครับ ซึ่งยุคใหม่นะครับก็ในศตวรรษที่ 19 sourdough กลายเป็นสัญลักษณ์ของซานฟรานซิสโกจากยุคตื่นทองนะครับ สภาพอากาศและจุลินทรีย์เฉพาะถิ่นทำให้รสเปรี้ยวจัดจนมีชื่อเสียงในระดับโลกนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าซานฟรานซิสโก sourdough นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ประจวบคิคิขำกันใช่ไหมครับ
ใช่
ถึงแล้วนะครับทุกคนที่พัก กัลปังหารีสอร์ทก็จะเป็นรถบ้านมี อ่างน้ำจากุซซี่แล้วก็เป็นวิวทะเลนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ประภาคารแล้วก็เป็นทางซ้ายจะเป็นเขาหินปูน บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ จะเป็นรถบ้านเล็กๆ เซียโลกล้องไหน <laughs> จะเป็นเตียงนอน น่าจะเป็นประมาณ king size นะครับ มีแอร์ให้ แล้วก็จะเป็นไมโครเวฟตรงนี้นะครับ ของเครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆกาแฟนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำก็ เล็กๆส้วมข้างใน แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ shower room นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่ตำบลคลองวาน ซึ่งเดิมที ที่มาของคำว่าคลองวานก็คือ แต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาได้เจอศพปลาวาฬเนี่ยลอยมาติดฝั่งเกยตื้นอยู่นะครับ คราวนี้เขาก็เลยลากเข้ามาที่ฝั่งก็เลยกลายเป็นชื่อของคลองวานจนถึงปัจจุบันนะครับ จริงๆมันชื่อคลองปลาวาฬแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยชาวบ้านก็เรียกคลองตรงนี้ว่าเป็นคลองวานนะครับ ซึ่งก็เป็นตำบลหนึ่งตำบลของ ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่ยาวที่สุดนะครับในประเทศไทยก็อยู่ที่ประมาณ 215 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีชายฝั่งทะเลยาวที่สุดอยู่ที่ประมาณ 240 กิโลเมตรนะครับ ฝั่งทางด้านของตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ แล้วก็ชื่อของประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ก็ความหมายมันก็คือเป็นเมืองที่มีภูเขาประชิดกันนะครับสะท้อนถึงภูมิประเทศที่มีเทือกเขาตะนาวศรีพาดยาวขนานทะเลนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมืองเป็นเหมือนกับว่าเคยเป็นพื้นที่ตั้งกำลังทหารและจุดเฝ้าระวังชายฝั่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันพื้นที่ใกล้เคียงของคลองวานและอ่าวประจวบเนี่ยเป็นสมรภูมิสำคัญของทหารไทยในการ ต้านการยกพลขึ้นบกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของเมืองของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ตำบลคลองวานนะครับ ซึ่ง ต่อจากนี้เนี่ยผมก็จะไปหาอะไรกินนะครับ เป็นอาหารล้อข้อพื้นบ้านทั่วไปนะครับ
ไม่ถึงว่า ไม่ถึงใครคือโจ
นี่คือต้มยำไข่ปลาริวเซียวนะครับ กินเลย
นะ อือหือ
ยัง <laughs> เคี้ยวก่อนค่อยหืม กินปูเวอร์มาก <laughs> นี่ข้าวผัดปูนะครับทุกคน
อร่อยจริง
จริงเหรอ
หวาน
หวานเหรอ ลองชิมกัน หวานหวาน ส่วนตัวเขาไม่ชอบหวานหวานนะ แต่ก็กินได้
อร่อย
นี่ครับต้มยำนะทุกคน มันเป็นต้มยำที่แท้ทรูมาก เพราะมัน มีความแซ่บอยู่ในตัว ต้มยำร้านนี้ดีมากทุกคน ชื่อร้านอะไรคะ
ตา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 
<laughs> ลุงเต๋าหรือเปล่า ลุงตาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อครัวลุงตานะทุกคน อยู่ที่คลองวาน คลองเปา นี่นะครับทุกคนมาแล้ว ผัดเผ็ดปลากระเบน ที่รักลองชิมดู เป็นไง เคยกินปลากระเบนไหม
เอย
อร่อยมาก ต้องกินปลากระเบนย่างอะอร่อย เป็นไง
อืม
ดีไหม เผ็ดเลย ดีเลยอย่างเงี้ย
ไปแล้วแต่ขอป้อน
สิ่งสุดท้ายนะทุกคนของร้านนี้ ทอดหมูสามชั้นทอดน้ำปลา เป็น recommended menu ไม่ได้เค็มมาก
อืม
ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะทุกคน ก็ โดนไปประมาณ 1,015 บาท ถือว่าไม่แพงมากครับ กับข้าวประมาณ เท่าไหร่นะสี่อย่าง
สี่อย่าง
กับข้าวประมาณสี่อย่าง
น่าจะออกไปหาค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาหินปูนนะครับ สวยมาก
ยังเหรอ เออว่าเลย
ธนาคารปูบ้านคลองหวาน
ศาลพ่อเขา
ศาลพ่อเขาแดง ตรงนี้ก็จะเป็นประภาคารอีกที่หนึ่งนะครับ ยังรู้จักประภาคารไหม
ฮะ
ประภาคาร
อ๋อนี่คือมันจิ๋วเหรอเคยเห็นอันใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ มันเหมือนเป็น <coughs> หลักนำหรือว่าแบบ เป็นเขาเรียกอะไรที่สังเกตของพวกชาวประมงหรือว่าถ้าเป็นเรือใหญ่ก็จะเป็นพวกนักประภาคารนักเดินเรือหรือว่า นายเรือเนี่ยมันเห็นแล้วก็ เป็นจุดอ้างอิง
อ่า
ใช่
คล้ายๆกับบนตึกที่มีไฟสีแดงๆปะ
ใช่ไฟกระพริบแล้วแต่ไฟว่าเขาจะตั้งเป็นอะไรจะมีไฟกระพริบของมัน
แต่บนทะเลก็ใช้ประภาคารอยู่ใช่ไหม
ใช่ ในกล้องน่าจะเห็นนะทุกคนมันจะเป็น เกาะสามเกาะตรงนู้นนะครับ เกาะแรกจะเป็นเกาะพิงนะครับเกาะพิงเกาะพัง แล้วก็ตรงไกลๆนู่นจะเป็น เกาะจานเกาะท้ายสีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจังหวัดประจวบเนี่ย ถือว่ามีหมู่เกาะเล็กๆเนี่ยเยอะมากประมาณ23หมู่เกาะนะครับ ซึ่งก็เยอะพอสมควร จริงที่นี่ก็สวยมากเลยนะทุกคนถ้ามีเวลาก็ลองมาดู ที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็หัวหินอยู่แล้วนะ แต่หัวหินอาจจะคนเยอะแล้วก็ น้ำทะเลจะไม่ได้สวยเท่าแถวๆนี้แถวนี้คนจะน้อยกว่าหมายถึงว่าความชุกชุมของคน สวัสดีทุกคนนะครับเช้าวันที่2วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ผมเดินทางลงมาจากชลบุรีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไปที่สุราษฎร์ธานีต่อนะครับที่ เขาสก ไปพักอีกคืนหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินทางเข้าภูเก็ต แต่เดี๋ยวผมจะไป สั่งกาแฟกินก่อนนะครับก่อนที่จะออกเดินทางกัน เพราะว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับผมว่าถ้ารวมรถติดก็น่าจะประมาณ6ชั่วโมง สวัสดีครับ เอากุญแจมาคืน
ได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็จะสั่งกาแฟด้วยครับ
ได้เลยค่ะ
เขาลวกไวน์ไหม อาหารเช้าวันนี้ปี อร่อยไม่อร่อยดูจาก จำนวนปริมาณที่เหลือ เกลี้ยง อร่อยไหม อร่อยอร่อยดีครับ <coughs> ลองมากันได้ ตรง ก่อนถึงเขื่อนรัชประภานะครับ ตรงก่อนถึงสี่แยกไฟแดงตรงข้ามกับ มินิบิ๊กซีใช่ไหมครับตรงข้ามมินิบิ๊กซีเนาะ
ใช่
แนะนำเลยครับ รสชาติ ใต้แท้ๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าเสียหายเท่าไหร่นะครับ แกงส้มปลากบ200 2 101ข้าวหนึ่ง โอเค ไปพักก่อนนะพรุ่งนี้ก็ เดินทางเข้าภูเก็ต แต่ผมคิดว่ารถน่าจะติดพรุ่งนี้
ตี 5
ไปตี 5เลยไง <laughs> เดี๋ยวไปสายๆน่าจะถึงประมาณบ่ายๆ 2-3 ชั่วโมง
เขื่อนรัชประภา หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมทีนะครับพื้นที่ตรงนี้เรียกชื่อว่าบ้านเชี่ยวหลานนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกติดปากของชาวบ้านนะครับ ส่วนในชื่อทางการก็คือรัชประภานะครับ เป็นพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่หมายความว่าแสงสว่างแห่งราชอาณาจักรนะครับ เขื่อนแห่งนี้เริ่มก่อสร้างในปี 2525 นะครับ แล้วก็สร้างเสร็จในปี 2530 นะครับ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อผลิตไฟฟ้าแล้วก็แหล่งพลังน้ำนะฮะ ควบคุมน้ำป้องกันน้ำท่วม แล้วก็สนับสนุนในการเกษตร รวมถึงการท่องเที่ยวด้วย เป็นหนึ่งในเขื่อนสำคัญของภาคใต้เลยนะครับ ตัวเขื่อนนะครับมีความสูงราวๆประมาณ 94 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 760 เมตรนะครับ เป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียวนะครับ ไม่ใช่เขื่อนคอนกรีตโค้ง โดยอ่างเก็บน้ำตรงนี้มีพื้นที่ประมาณ 185 ตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วก็สามารถกักเก็บน้ำได้มากกว่า 5,600 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยในเรื่องของเขื่อนคอนกรีตโค้ง ซึ่งเป็นเขื่อนที่ใช้รูปทรงโค้งรับแรงดันน้ำนะฮะ แล้วก็ถ่ายเทแรงไปยังผนังหุบเขาทั้งสองด้าน แต่ว่าเขื่อนรัชประภานะครับ ไม่ได้ใช้หลักการนี้ แต่ว่าจะอาศัยน้ำหนักของหินดินในการต้านแรงน้ำแทนนะครับสำหรับความลึกของน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภานะครับ จุดที่ลึกที่สุดที่อยู่ใกล้ตัวเขื่อนนะครับ มีความลึกราวๆประมาณ 90-94 เมตร ซึ่งทำให้เกิดทัศนียภาพภูเขาหินปูนกลางน้ำที่สวยงามนะครับ จนได้รับฉายาว่ากุ้ยหลินเมืองไทยเลยนะครับ
ตอนนี้เราจะถึงภูเก็ตแล้วทุกคนใกล้จะถึงสะพานรักสารสินแล้ว ใช้เวลา กี่วันที่รัก3 วัน
3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืนโหด <laughs> คนอื่นเขา วันเดียว2 วันถึงเรา3 วันนะมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เหนื่อยมากนี่ทุกคนสะพานสารสินที่เชื่อมอยู่กับจังหวัดพังงาแล้วก็เกาะภูเก็ตนะครับ เขาบอกให้อั้นหายใจทีละคนละสะพานนี้แล้วเราก็จะขออะไรได้ตามที่ขอแต่เขาจะขับช้าๆนะขับสัก10เอ้าจ้านทำไม
เนาะ
ตายนะ เขาขับ10ไปแล้วก็ตายเลยนะ หันมาอีกทีหน้าเขียวหมดแล้ว
เนี่ยมันไหวมันไหว แล้วสะพานตะกี้น้ำจืดหรือน้ำเค็มอะ
น้ำเค็มจ้า ถึงแล้วเราข้ามมาแล้วข้ามมาจังหวัดภูเก็ตแล้วตอนนี้ ขอให้ทุกคนติดตามคลิปต่อๆไปนะครับก็อาจจะมีคลิปไปตกปลา หรือว่าคลิปตอนเที่ยวระหว่างภูเก็ตก็ติดตามกันต่อไปนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ก็ติดตามกันนะครับดูแก้เบื่อ See you.